แลมโบ้จิ๋วสทปิ๊บบ้านบึงครับนักสู้จากกัมพูชาครับวัยสิบเจ็ดปีคู่ต่อกรกล้านรงค์พันพินิจครับกล้านรงค์ชนะการครับเจ้ากล้าวัยสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ อ่าต้องกล้าลุยแล้ว ถ้าช้าไปหนึ่งกิ๊กหนึ่งจังหวะจะโดนแบบนี้นะครับ โหนตีแล้วครับคุณพิเชษต้องโหนตี
เอาละครับขยับปรับเกมเดินเร็วขึ้น หักหักเอาแล้วเข้าด้านหลังโอ
โอ้
โหลูกนี้ครับแม่
้ อ่า
เสียเหลี่ยมไปนิดนึงนะครับทางด้านของแรมโบ้จิ๋วนะครับเริ่มกันใหม่ มาขวาเติมมาเรื่อยๆครับล็อกใน วางไว้บิดบิดออกข้างดูพละกำลังครับ ดูเหลี่ยมเชิงขวางแล้วดันแทงสู้ดันดัน
โอ้โหเอาครับอย่างนี้เขาเรียกว่านอกได้ในโดนเอา คนละอย่าง นี่ครับมนต์เสน่ห์ของมวยไทยจะเป็นอย่างนี้แหละครับหมัดเท้าเข่าศอกลูกแก้ลูกกันเรียนผูกเรียนแก้มีศอกสับเข้าไปครับกล้านรงค์เติมแล้ว อ่าประเภทรถรถรถด่วนครับ รถด่วนนี่เป็นรถไฟครับคุณพิเชษ
อ่า
ถ้าเป็นรถเร็วนี่จะเร็วกว่ารถด่วนครับรถไฟนี่อย่างงงนะครับ
อ่า รถเร็วหัวจรวดรถซิงเกิลเซนทำนองนั้นอ่า
อ่า
<laughs> โอ้นสิทธิ์นสิทธิ์นสิทธิ์เจ้าพืชครับหลานพิลุกกันตังอ้าวทีมงานจากโก้วีพีสวนจากอยู่ไหนวันนี้ เดี๋ยวมาคู่ไหนเดี๋ยวมาคู่ไหนเดี๋ยวมาคู่ไหนคุณเมื่อกี้
อ่ะ นี่ครับชุดต่อสามัคคี เติมเกมลุกเข้าไปนะครับมาขณะที่โด่งบางไทรนะครับ ทีมงานแกงนวมินทร์นะครับบอกว่าโยกไปโยกไปนะครับยกที่สี่ติดตามชมครับ
ใส่กันต่อเอาแล้วครับแข้งซ้ายต้องมาแล้วครับแรมโบ้จิ๋วยกที่แล้วนี่ผ่อนเกมไปนิดนึงครับเปิดโอกาสให้ก้านรงค์เดินเกมรุก ข้างล่างบอกว่าซ้ายซ้ายมาไหมเอางัดมาล็อกดูในครับก้านรงค์หักหมุนหมุนมากดมา
โอ้
ลูกนี้ครับ
ใครอยู่ล่างใครอยู่ล่าง
แรม แรมโบ้จิ๋วงัดเอาก้านรงค์ล้มลงไปอยู่ล่าง ลุกขึ้นมาใส่กันต่อ
อ่าใส่ไปใส่ไปจะถูกจะแพงก็ต้องเติมครับน้ำมันบ้านเราเออ อ่านี่แหละครับมนต์เสน่ห์มวยไทยอย่างนี้แหละครับ เอาเริ่มลดการเริ่มรีแลกแล้วแลมโบ้จิ๋วแต่ว่านี่ครับไม่สนครับกล้านรงค์ บอกผมกะอยากเกิดเหมือนกันผมก็อยากเกิดเหมือนกันไม่ใช่พี่จะอยากเกิดคนเดียวคุณเบกกี้
อ่ะแม่กล้านรงค์นะครับช่วงนี้พอน้ำลดแล้วแม่โดดเป็นกบเลยทีเดียวเอ้าดูครับต่อยซ้ายอีกทีครับแลมโบ้จิ๋ว แลมโบ้จิ๋วจมูกจะจ่าไม่รู้ครับแต่นี่สอทอสอทอปี๊บบ้านบึงแทงซ้ายตั้งกระแบงซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ้โห จังหวะวางแข้งซ้ายเริ่มยกระดับเกมดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดึงดึงแล้วโอ้โหมาซ้าย
โอ้ย
แม่ดูครับหมัดซ้ายแทงดันเอ้าเอ้าเอาหมัดซ้าย
เอาเอาเอา
หนึ่งสองมาเจอแล้วคืนล่างดันล่างซ้ายโอ้โหดูนี้ครับ มาเป็นชุดๆกับแรมโบ้จิ๋วมีหมัดมีแข้งซ้ายดันแทงสู้เอ้าดูในนิดนึงกำแพงหน้าครับแทงแทงแล้วคา
โอ้โหสนุกครับคู่นี้เอาครับไม่สนครับ ไม่ต้องดูอะไรครับเชื่อมั่นศรัทธาตัวเอง บังซ้ายให้อยู่ไหม บังซ้ายไม่อยู่ก็จะโดนก่อนเป็นเรื่องธรรมชาติ วงใน โอ้โหวุ่นวายอีกแล้วคุณพิเชษโยกไปโยกมาเชียร์ไปเชียร์มาคุณพิเชษเอ๋ย
โอ้โหเรียกว่าวุ่นวายแล้วครับตอนนี้ ต้องคุมให้อยู่ครับคุมเกมให้อยู่แรมโบ้จิ๋วแข้งขวามาอีกครับ กล้าณรงค์พยายามจะเร่งครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ทางตรงครับอีก
อ่า
หนึ่งนาทีเศษๆขยับ ในเวทีนี้มีเสียงตะโกนบอกทางด้านของ แรมโบ้จิ๋วก็บอกทีบทีบ เป็นไงครับสถานการณ์ตอนนี้คุณเป๊กกี้
มาหายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวครับเอาติดตามชมกันต่อ
ไม่เข้าสิอีกแล้ว
มาดูครับทั้งคู่นะครับ
ไม่เข้าสิอีกแล้ว
มาความมันตรงนี้นะครับลุ้นระทึกเลยทีเดียวครับไปทางมุมมุม
โอ้
น้ำเงิน
ย
โอ้โห แม่กล้าณรงค์พันธ์พินิจครับพลิกแซงแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวนะครับ